โอ้ พาพี่น้องมาย่างเบิ่งความสวยงามอยู่ที่ วัด อันนี้เป็นโบสถ์ พาพี่น้องขึ้นมาไหว้พระ อยู่เทิงโบสถ์ โบสถ์หรือว่าอุโบสถหลังใหม่ เพิ่นกำลังสิฉลองจ้า พามาชมความสวยงาม อันนี้ ความสวยงามประดับประดา เพิ่นสิฉลองโบสถ์พี่น้อง ฉลองอุโบสถหลังหลังใหม่นี่ละหลังนี่ละพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเข้ามารับชม ความสวยงามจ้า เพิ่นสิตัดหวายในวันที่สิบสี่ งานเพิ่นก็เริ่มตั้งแต่สิบสองถึง สิบห้า ก็เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเนาะอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกันจ้า อันนี้ เป็นลูกนิมิต ปิดทองฝังลูกนิมิต ก็สิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งรอบๆข้างนอกที่เพิ่น ได้ ติดไฟไว้ประดับประดา หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นได้เฮ็ด ไว้พี่น้องทุกคนก็มา เตรียมงานบ่ว่าสิเป็นพระบ่ว่าสิเป็น โยม ก็ต่างคนก็ต่างมาร่วมด้วยช่วยกัน มื้อนี้ก็ลมแรง ลมแรงแรงเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องย่างเบิ่งจ้า งาม อันนี้เพิ่นก็จัดเตรียมบ่ทันได้แล้วเพิ่นก็สิมีพิธี สู่ขวัญ มื้อวันที่สิบสามเพิ่นก็สิมีหมอลำ
บริจาคคือหม้องไหนค่ะ
ต่างคนก็ต่างมาเซลฟี มื้อนี้บ่ทันได้ฮอดมื้องานจริงจ้ะก็เลยพาพี่น้องมาย่างเบิ่งก่อนเนาะ ย่างเบิ่งทำบุญ พาพี่น้องย่างเบิ่งจ้า อันนี้เพิ่นก็สิจัดเตรียมไว้เป็น ให้พระมาเทศน์มาถวายนะจ๊ะเนาะ นี่เพิ่นก็สิเตรียมไว้เซลฟี มัน มันนี่ มันนี่ก็สิเป็นไฟจ้ะไฟไฟไฟ ทางนี้เพิ่นก็สิเปิดไฟให้เบิ่ง เป็นอุโมงค์ไฟ อันนี้กะ ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เขารับชมจ้าเออ งามอยู่ เพิ่งจะมาบ่ลูก มาเขามานี่ เขามาถ่ายรูปเนี่ย เขามาถ่ายรูปอุโมงค์ กับแม่ ไป นี่ได้ถ่ายรูปให้อยู่ เพิ่งจะมาบ่
เนี่ยมาขายของอันดีกว่า เนี่ย
เออเดี๋ยวก่อน แม่ไลฟ์สดอยู่
ขอเงินซื้อลูกชิ้นแหน่ยี่สิบบาท อันมื้อนี้เต็มยศเด้ออัน มาเบิ่งเสื้อติล่ะ